วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่สะพานไม้แกดำค่ะ เดี๋ยวเราเช็คอินโดยวิธีการถ่ายรูปตรงนี้กันก่อนนะคะ โดยพิกัดของสะพานไม้แกดำอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ เราเดินผ่านบริเวณหน้าสะพานเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งบริเวณหน้าสะพานเขาก็จะมีมุมถ่ายภาพให้เรา2จุดนะคะ คือจะเป็นจุดป้ายสะพานไม้แกดำทั้ง2จุดเลยนะคะ เราก็ได้ไปถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงสายๆ อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ เราจะเดินข้ามไปอีกฟากหนึ่งของสะพานนะคะ ซึ่งสะพานไม้แห่งนี้มีความยาวประมาณ 1 กิโลเมตร โดยสะพานไม้แกดำเชื่อมระหว่างบ้านหัวขัวกับหมู่บ้านแกดำค่ะ เป็นวิวท้องทุ่งที่สวยงามค่ะ สะพานไม้ได้ทอดยาวไปยังอ่างเก็บน้ำหนองแกดำ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติของอำเภอแกดำนะคะ เพื่อนๆดูสิคะน้ำใสมากๆเลยนะคะ
น้ำใสมากๆเลย
ที่เห็นเบื้องหน้าตรงนู้นนะคะ จะเป็นวัดดาวดึงส์ค่ะ เรามาเที่ยวในช่วงเดือนมกราคมนะคะ เป็นช่วงหน้าหนาว น้ำบางช่วงก็จะแห้งแบบนี้นะคะ ช่วงที่เรามาไม่มีดอกบัวค่ะ แต่ในช่วงนี้เราก็จะสามารถพบเห็นนกเป็ดน้ำที่บินหนีหนาวมาจากไซบีเรียได้นะคะ สำหรับที่สะพานไม้แกดำแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวสีเขียวๆของพืชน้ำ ถึงแม้ว่าสะพานแห่งนี้นะคะ จะค่อนข้างเก่า แต่มันทำให้ได้บรรยากาศของความเก่าแก่ของที่นี่นะคะ ที่ควรจะอนุรักษ์เอาไว้ให้กับชนรุ่นหลังจริงๆค่ะ วิวสวยมากเลยนะคะ ให้เต็มร้อยเลยนะคะ สำหรับที่นี่สะพานไม้แกดำจังหวัดมหาสารคามนะคะ เพื่อนๆดูสิคะน้ำใสมากเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก่อนเราจะเดินข้ามสะพานนี้มานะคะ เราได้สอบถามชาวบ้านฝั่งนู้นนะคะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ ชาวบ้านก็ได้แจ้งเรามานะคะ ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะมีผักปลอดสารพิษขายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ ว่าเราจะไปถึงฝั่งนู้นหรือเปล่านะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะถึงไหม น้ำใสมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราได้รูปบริเวณนี้ไปเยอะเลยนะคะ ถ่ายออกมาแล้วได้รูปที่สวยมากๆเลยค่ะ ระหว่างทางเดินเราก็สามารถหยุดถ่ายภาพได้ตลอด และมีการจัดทำที่นั่งให้นั่งเล่นชมวิวบึงบัวหลายจุดเลยค่ะ พวกเราเดินจนเกือบสุดสะพานนะคะ แต่ก็มาสะดุดตรงนี้นะคะ สะพานจะขาดอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะเดินข้ามไปได้ เพราะว่ามีเนินดินอยู่นะคะ แต่ว่าพวกเราตัดสินใจว่าเราเดินมาเท่านี้ เดี๋ยวเราจะเดินกลับดีกว่านะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสะพานอีกช่วงหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นะคะสะพานเขาจะขาดแล้วก็มีเนินดินอยู่บริเวณนี้นะคะ เราก็แวะถ่ายรูปบริเวณเนินดินตรงนี้ และเราก็ตัดสินใจเดินกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะคะ เนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ บริเวณนี้จะเป็นเนินดินที่สะพานเขาขาดแล้วก็ไม่ได้ซ่อมนะคะ ตรงนี้